ไปเที่ยวชั้นสองกันต่อ
ใช
ไป่เที่ยวค่ะไป
ชั้นสอง
ไปครับไปทาง
ไปได้ไหนฮะ
มีอะไรอ่ะ
ไหน
ทางนี้เหรอ
ไปทางนี้ค่ะ
หุ้ยชั้นสองเขาก็อีกแนวหนึ่งเลยนะ
เออ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่
ไม่อยู่เลยอ่ะ
บ้านเธอใหญ่มากนะพี่จิ๊กเป็นคนที่แต่งบ้านเก่งนะ
ออกไป จริงก็ป่ะ
จริง
เนี่ยเห็นไหมพี่แต่งเก่งไหม
เนี่ยแต่งเก่งแล้วนี่อะไรนี่คือการนี่ของประดับของคุณเหรอฮะคุณจิ๊กเนาวรัตน์ครับผม
ค่ะตุ๊กแก
ทำไมฮะทำเพื่ออะไร
ของเก่าๆอะค่ะพี่เจอมาพี่ไม่กล้าทิ้งเสียดายมันนะพี่ก็มาตั้งวางๆไป
เอามาแต่งบ้าน
แล้วเพื่อนมามั้งไหมเพื่อนได้มาเที่ยวหาที่
ไม่
มี
บ้าน
ค่อยไม่ค่อย
มีไหมมีเพื่อนมาไหม
มีเพื่อนไหมคะสนิทมีไหมพี่จิ๊กมีเพื่อนสนิทไหม
อืมพี่มีเพื่อนเยอะนะ
มีคนที่ได้มาบ้านนี้กี่คนฮะ
สองคน
ใครบ้าง
ใคร
เพื่อนเคยทำงานอยู่ที่ทีวีอ่ะ
พิธีกรที่ทำรายการด้วยกันเคยมาไหม
ไม่เคยเลยก็ว่าจะพามาเหมือนกัน
ห่วงบ้านด้วยใช่ไหม
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้อ่ะ
ไม่ได้เจอกี่วันเหรอ ไม่ได้เจอกี่วันเหรอ
พี่สวัสดี
พี่พาสวัสดี
ไม่ได้เจอกันกี่วัน
ยังไม่เจอเลย
เออไม่เจอ
พี่ผัดไม่ได้เจอนางเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่ไปขายของแล้วพูดผิดๆถูกๆอ่ะก็ไม่เจอ
ขายของอะไร
ไปขายของ
ที่รายการมะดำไง
เออ
มดดำอ่ะ
แล้วมดดำเวลาคิดถึงนางแล้วเนี่ยว่าบอกมามาพี่จิ๊กมาเร็วเวลา
เออ เออ
เป็นไงเป็นไงพูดยังไง
เอาเหรอไปขายของ
พอพี่จิ๊กไปขายของบ่อยนะเนี่ยที่
ไปขายของ
อ่าอ่า
ช่องเขาอะ
แต่นางถึงเวลาไงรู้ว่าขายปุ๊บอ๋อไม่เคยกินอะพัด
พอคุยไปเรื่อยๆพอมดดำบอกพี่จิ๊ก
ก็ไม่เคยกิน
พี่จิ๊กกินอะไรสุขภาพดีอะไรอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
รายการของเขารายการเขา
แล้วก็ไปด้วยกันพูดตามกินแล้วดีค่ะดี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 ค่ะแล้วร่างกายจะต้องแข็งแรงแข็งแรงค่ะอย่าอย่าไปกินของไม่ดีนะคะกินแล้วไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะ
ตามมาตามนะ
ตาม
เดี๋ยวไม่ได้พูด
ลูกค้าตก
เออ
โอ้โถ
ต้องแซงแซงพูดนี่แน่นี่แน่นี่แน่เนี่ยเซตนี้เป็นเซตแรกที่มาบ้านพี่นี่แน่
คือไม่ เธอต้องควรจะชวนเพื่อนมาบ้านบ่อยๆในบ้านพี่ใหญ่มากนะ
ชวนมาอะไรเพื่อนไม่มาพอเข้ามาเสร็จดูอุ้ยบ้านสวยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เหรอมาสิ
เออ
เปิดกลุ่ให้ดูอุ้ยเสื้อผ้าเต็มเลยเนี่ยอุ้ยพี่เสื้อตัวนี้ใหม่มากใหม่มากขายเอาไหมล่ะขายเอาไหม
ขายเพื่อนอีก
เพื่อน
แต่ว่าโซนบ้านพี่จิ๊กเยอะมากเราไปโซนอื่นกันบ้างนะ
ไปไป
ไปอะค่ะไป
ไปไปไป
นำแม่นำ
ไปไป
นะไปโซนนี้ก็เรียกว่าโซนตุ๊กแกไป
นำ
ไป
น่าสน
เออ
ส่งตุ๊กแกพอละอ่ะพอ
ตุ๊กแก
นี่ห้องพี่ห้องพี่เนี้ยนี่ไปสแกนมือแป๊บอ่ะเขาดังไปเลย
นางกินไก่พี่ตุ๊กเหรอ
สวัสดีครับ
เอาพายมาส่งแต่ว่าตอนที่เคยมาเป็นบ้านเก่า
โอ้ย
ใช่ไหม
บ้านใหม่
หลงเข้ามาหลง
ฉันงงมากบ้านนาง
ใช่ใช่หลงเข้ามา
พี่ตุ๊ก
ชอบกิน
โอ้แขกเซอร์ไพรส์เยอะจริงๆคนนี้
นางชอบกลิ่นนี้เนาะ
ใช่
เนาะนางชอบกลิ่นนี้เนาะ
พายเขานะต้องบอกนะว่าเนื้อแน่นมาก
สะอาด
พายใครพายพี่ตุ๊กเหรอ
ครับผม ไปพี่ตุ๊กฮะ
พายพี่ตุ๊กลูกสาวเขาทำเอง
ลูกทำลูกทำ
อ๋อ
ส่งให้ทีมงานไปเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ชิมกันอุ้ย
ได้ครับผมรับไปเลย
โอ้
อ๋ออยากกิน
พี่พาสวัสดีค่ะ
นี่พายอร่อย
อ่ะ
อยากชิม
มาก
ไป
พาย
อันเบลเลอ
แล้วเหรอ
พี่ตุ๊กนี่ส่งมาให้กินเป็นประจำ
ร์เลย
น่าทานมาก
อันเบลเลอร์นี่อะไรคะ
ถ่ายถ่าย
แล้วทำไมไม่อุดหนุนเขาบ้างอ่ะ
ฮะ
อุดหนุนอุดหนุนเขาอุดหนุน
อุดหนุนบ้างอ่ะ
ก็เกรงใจจะถามเขาเท่าไหร่แกก็บอกไม่เป็นไรแล้วแกก็ปิดมือถือไป
รายแรกเลย
ดีใจไหม
แล้ววันนั้นให้ตังค์มาแล้ว
อุดหนุนไม่ได้ค่ะเพราะว่าของที่เอามาจากวัดก็ยังกินไม่หมด
ทำไมคะ อันนี้คืออยู่ชั้นหนึ่ง
นะ
ใช่อันนี้อันนี้
เดี๋ยวก่อนบางกล้อง
เขาไม่ไปไหน
อยู่ชั้นหนึ่งอาเชิญเชิญ
นี่พี่ไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้วคะ
นี
เจ่อกันเมื่อวาน
นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่ใครครับเดี๋ยว
สวยมาก
สวยเนาะยังไม่ได้บอกข่าวพี่จิ๊กอ่ะพี่ดำ
นี่ครับ
พอดีวันนี้มา มีแฟนใหม่แล้ว
โอ้ยใคร
เอาเอาตัวแฟนพี่มาแล้ว
เขาได้แฟนใหม่
ได้แฟนใหม่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ตัวแฟน
ตัวเองมาแล้ว แบ่งกันนะคนนี้แบ่งกันนะ
พี่หมูสบายดีนะ
สบายดีเนาะ
นี่เป็นแขกแบบแขกที่แขกเซอร์ไพรส์เยอะมากเลยนะเนี่ย
เป็นเป็นแขกที่ดูวัยรุ่นสุดอ่ะ
นี่นี่นี่เพื่อน love เลยอันนี้เพื่อน love อันนี้ก็เพื่อน love
เพราะนางไม่ให้ใครเข้าบ้านนางเนาะ
ไม่ให้
พี่รู้ไหมว่าเทปนี้เป็นเทปที่แขกรับเชิญเยอะมาก
ใช่
นี่มาดูข้างในนี่มาดูข้างในก่อนเร็วมาดูข้างในพี่
ไปไปนำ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 
โอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยสตูดิโอเลยนะ
พี่จิ๊กกับอาหมูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นเล่นหนังด้วยกันเป็นคู่ขวัญไหมหรือว่ายังไง
สนิทกันกี่ปีแล้วเนี่ย
สามก็ตั้งแต่เริ่ม
สามสิบปีอะค่ะ
สามสิบห้าปี
เริ่มจากเล่นหนังด้วยกัน
ตั้งแต่พี่หมูยังไม่มีเมีย
เสื้อผ้าขายหมดเลยไหมคะ
เสื้อผ้าใส่แล้วก็จะแบ่งไว้ล็อกหนึ่งไว้ไว้ว่าเราใส่แล้ว งานนี้รายการนี้ต่อไปเราก็จะเราก็จะ
นี่ใส่ซ้ำตลอดเลยนะ
เราก็จะไม่เราก็จะไม่หยิบ
นี่คือเสื้อผ้าของจิ๊กหรือของสปอนเซอร์
ของจิ๊กมั่งสปอนเซอร์ให้มาใส่มั่ง
สปอนเซอร์กี่ตู้ห้าตู้
สปอนเซอร์ก็
กี่ตู้
ตู้สองตู้ให้ใส่
แต่หมายความว่าบางบางตัวก็จะขายเสร็จแล้วก็เอาเงินไปทำบุญทำบุญอะไรวะ
ไม่ทำบุญหรอกค่าน้ำค่าไฟเนี่ยแหละ
ทำบุญทำบุญ
ไม่มีหรอก
เขาเขาอุตส่าห์พูดให้ดูดีพูดให้ดูดี
พูดถึงทำบุญเนี่ยเวลาเข้าไปวัดเข้าไปทำบุญสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเอาของที่วัดเอากลับมาด้วย
กับข้าววัด
เอากับข้าววัด
รู้ไหมเอากลับมาทำไมรู้ไหม
ทำไมครับไม่ยาม
เอาไม้ยามแจก
แจกตั้งแต่ปากทาง
พูดง่ายๆว่าถ้าเราย้ายมาอยู่บ้านนี้เราก็ไม่อดอ่ะ
สบายสบายแล้ว
มี ข้าวกลับมาทุกวัน
ของในกองถ่ายก็เอากลับ
กลับมาแจก
เอามาแจกก็จะมีสายตามองว่าคุณนวรัตน์เฮ้ย
เอาของกลับไปกินบ้าน
ของกลับไปบ้านเอาอะไรแล้วก็เลือกเลือกเลือกหยิบหยิบหยิบไป
ไปเห็นแล้วเนี่ยเราไปเห็นเมื่อไหร่
รู้
แต่พูดถึงนะพี่หมูนี่ยังหุ่นแบบ
คือเจอกี่ที่นะอาหมูก็ยังแบบ
ขอ
ใสหุ่นดีขาวใส
นี่
ดูหน้าดิ
พี่ว่าอย่างนี้ดีไหมสรุปรีบเถอะเพราะวันนี้พี่หมูนุ่งเกงขารีบมาจะรีบไปรีบกลับ เดี๋ยวไม่ทันแกรีบเหลือเกิน
อยากไป
เดี๋ยวเราไปถามเคล็ดลับหน่อยดีกว่าไหม
ถามเคล็ดลับอาหมูหน่อย
ไปเลยเอาไปกับผมนี่มามาไป
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบไป
บอกเคล็ดลับหน่อย